สวัสดีค่ะ มีนาเองค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้มาชวนทำ humus ถ้ามีนาพูดไม่ผิดนะ ตุรกีเรียก humus ค่ะ หลายๆคนขอให้มีนาทำให้ ทำให้แล้วนะคะ humus เนี่ยเป็นอะไรที่ทำง่าย อร่อยและใช้ส่วนผสมไม่เยอะเลย บอกเลยว่ามันทำง่ายมาก อยากให้ทุกคนลองนะคะ ก็ไม่พูดมากแล้วแหละ ไปลองกันเลยดีกว่า อาจะบอกว่าเก็บใส่ตู้เย็นได้นะคะ เก็บใส่ภาชนะที่มีฝาปิด เก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ ก็จะอยู่ได้นาน ไปค่ะ มีนาไม่พูดมากละ ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่า หลายคนถามเรื่อง humus นะคะ humus ของตุรกีเนี่ยมีอะไรมั่ง ถั่วลูกไก่ค่ะ ต้มสุก จะต้มสุกยังไง เอาถั่วลูกไก่แห้งนะคะ ไปแช่น้ำก่อนหนึ่งคืน เสร็จแล้วเอามาต้มตอนเช้า ต้มให้เขาสุก บางคนจะเอาเปลือกออก จะเอาเปลือกออกหรือไม่เอาเปลือกออกก็ได้ นี่ นี่ ถ้าจะเอาเปลือกออกก็เอาออกทีละอันเนี่ยแหละค่ะ แต่มีนาไม่เอาเปลือกออก คือต้มสุกแล้วนะ ใครจะใช้ถั่วกระป๋องก็ได้ ถั่วลูกไก่กระป๋องที่มันต้มสุกสำเร็จรูปอะ เอาออกมาล้างน้ำเกลือค่ะ ส่งให้สะเด็ดน้ำ หลังจากนั้นมีอะไร มีผงยี่หร่าค่ะ ผงยี่หร่า เกลือ แล้วก็พริกเนี่ยเป็นพริกป่นนะคะ แต่ไม่เผ็ด มีน้ำมัน บางคนใช้น้ำมันมะกอก บางคนใช้น้ำมันพืชธรรมดา มะนาว และกระเทียมค่ะ กระเทียมเนี่ยมีนาใช้ประมาณ สองสาม กลีบ เพราะว่า กระเทียมสดเขาเพิ่งออกค่ะ กระเทียมตุรกีเนี่ย ก็เลยใช้เป็นกระเทียมสด ยังไม่ใช่กระเทียมแห้งนะ นี่ยังสดอยู่เลย มา ถั่วลูกไก่เนี่ยค่ะ ประมาณที่มีนาใช้นะ ประมาณเกือบสองถ้วยตวง ใส่ลงไปเลย เหลือไว้นิดนึง นี่ เหลือไว้นิดนึงไว้โรยหน้า ถั่วลูกไก่นะคะ แล้วก็ ผงยี่หร่าค่ะ ผงยี่หร่าประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะ ครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือประมาณหนึ่งช้อนชาถึงหนึ่งช้อนชาครึ่ง พริกป่น พริกป่นก็เท่ากันค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชาถึงหนึ่งช้อนชาครึ่ง คือแล้วแต่ แต่ผงยี่หร่านี่ขาดไม่ได้นะ อ๋อ อีกอย่างที่มีนาลืม มันจะมีน้ำงาค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะ จะเป็นน้ำงานะคะ น้ำงาคือตัวนี้ น้ำงาเนี่ยเขาเอาคือเอางา งาคั่วร้อนๆ แล้วก็ไปบดจะได้น้ำงาแบบนี้ ใส่ไปประมาณเท่าไหร่ ใส่ไปประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ มีขายที่เมืองไทยนะ น้ำงาเนี่ย ร้านเพื่อสุขภาพทั่วไปนะคะ มีขายอยู่นะ อ่ะ ใส่ลงไปเลย ไม่มีไม่ใส่ได้ไหมคะ ไม่มีไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าต้นฉบับแล้วเขาต้องใส่ เพื่อความนัว มะนาวหนึ่งลูก เลมอนน่ะ จะใส่ไปครึ่งลูกก่อนก็ได้ แล้วก็จะชิม อืมมีนาใส่ไปครึ่งลูกก่อน แล้วจะชิม เสร็จแล้วใส่ น้ำมันค่ะใช้น้ำมันมะกอกก็ได้หรือน้ำมันพืชก็ได้ไป เอ่อประมาณเศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวง นี่ยังเหลือนะ กระเทียม สองถึงสาม กลีบ จบปั่น หาฝาปิดก่อน ปั่นนะคะ ฮูมูสเนี่ยทำง่ายทำได้ไม่ยากปั่นแล้วนะ ปั่นไม่ไปใส่น้ำลงไปหน่อยได้แต่ว่ามีนาจะบีบน้ำมะนาวลงไปบีบน้ำมะนาวลงไปเพิ่มค่ะเพราะว่า มันอยู่ที่รสชาติของเรานะแต่คนตุรกีเขาบีบนะ อย่าให้มันเปรี้ยวมาก ใส่ลงไปเท่าไหร่มะนาวมีนาใส่ไปหนึ่งลูกหนึ่งถึง หนึ่งถึงหนึ่งลูกครึ่งได้ ใส่น้ำลงไปหน่อย เขาไม่ไป ใส่ลงไปนิดนึงแล้วแต่ อย่าใส่เยอะ ใส่แค่พอปั่นได้ หอมอ่ะ มันอยู่ที่ว่าเราอยากได้หยาบหรือละเอียดนะคะก็คือเอาออกมาดูได้แต่เขาจะไม่เป็นน้ำนะเขาจะเป็นเนื้อครีมครีม เนื้อครีมครีมแบบนี้ ชิมได้ค่ะ อร่อยอ่ะ มันจะมันมัน แล้วก็ มันไม่ค่อยเค็มเราต้องใส่เค็มไปหน่อยนึง ใส่เกลือนะคะใส่เกลือลงไปเพิ่มได้แล้วก็ บีบมะนาวลงไปเพิ่มได้ อยากได้รสจัดขนาดไหนแต่มีนาชอบรสอ่อนๆ เพราะว่า มันกินได้เรื่อยๆมะนาวเนี่ยบีบไปได้เลยหนึ่งลูกครึ่งเกลือใส่ไปได้เลยสองช้อนชาคือแล้วแต่ชอบเลย มีนาพอแหละ มันอยู่ที่รสที่เราชอบนะ อ่ะเนี่ยตอนดึงออกมาเขาก็จะแบบ มันจะเป็นเนื้อครีมอ่ะที่ ค่อนข้างที่จะ มีความเขาเรียกว่าอะไรมีความข้น ทำเก็บไว้ได้นะคะเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้นะ ทำน้อยๆก็ได้แต่ว่าตัวเนี้ยมันกินได้เรื่อยๆไง เพื่อสุขภาพ ทำแป้งโรตีนะ แล้วก็ กินนะ เก็บใส่ตู้เย็นนะคะเพราะว่ามันเป็นถั่วนะ ตู้เย็นนะคะเพราะมันเป็นถั่วทำยังไงทำอย่างนี้ ร้านแขกเขาทำกันแบบนี้ เวลาเสิร์ฟ ทำให้เป็นรูปกลมๆ ตรงนี้นะคะสิ่งสำคัญเลยคือต้องโรยน้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอก โรยลงไป แล้วก็ บางคนเขาจะตกแต่งด้วยถั่วลูกไก่ พริกแดง พริกป่น เท่านี้เองบางคนจะตกแต่งด้วย นี่นะคะบางคนจะตกแต่งด้วยใบ ไทม์ใบโรสแมรี่ใบอะไรก็ได้นี่มีนาก็ซื้อเอาไว้มีนาชอบ ชอบเลยแหละชอบพวกเขาเรียกว่าอะไรพวก herb อะพวก เนี่ยค่ะพวกสมุนไพรอะเราก็เด็ดมาแล้วนะ เรียบร้อย hummus ค่ะเสร็จแล้วของทุกๆคน เนี่ย มีขนมปังอย่างเดียวก็ได้แล้วค่ะแล้วก็จิ้มลงไป หืม บีบมะนาวหน่อยนะ ใส่เกลือนิดๆอร่อย เนี่ยค่ะ อร่อยมาก hummus คือถ้าเราทำรสอ่อนๆเราสามารถตักกินได้เลย อืม อร่อย <laughs> บอกเลยว่า อาหารแขกทำพวกโรตีนะคะ พวกโรตีนะคะขนมปังกรอบขนมปังกระเทียมได้หมดอันนี้เป็นเครื่องเคียง อร่อยจริง ไม่อิงนิยาย จิ้มกับแตงกวา แครอทเซเลอรี่ ได้หมดถ้าสดชื่นบอกเลยว่า กินกับกระเทียมสดยังได้เลยถ้าใครชอบนะอันนี้เรื่องจริง เนี่ยค่ะกระเทียม อืมอร่อยอ่ะ มันเข้ากัน ค่ะ hummus